ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
มันปล้นพวกเราแล้วก็เอาปืนมากดไว้
มันปล้นพวกเราแล้วก็เอาปืนมากดไว้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
มันปล้นเรา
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 Get out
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 คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
มันพูดได้ไงให้เอาไปขายที่ดาวอังคาร
มันพูดได้ไงให้เอาไปขายที่ดาวอังคาร
ปัญญาอ่อน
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 Get out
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 เขาให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายก
เขาให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายก
ต้องเล่นสกปรกเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้
ต้องเล่นสกปรกเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้
เขียนรัฐธรรมนูญแบบปนกันชัด
ๆเขียนรัฐธรรมนูญแบบปนกันชัด
ๆเราขอปราบประกาศว่าไม่รับของโจร
เราขอปราบประกาศว่าไม่รับของโจร
ไม่รับของโจร
ไม่รับของโจร
Vote no
Vote no
Get out
Get out
ไม่รับของโจร
ไม่รับของโจร
Vote no
Vote no
มันปล้นเรา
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 Get out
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 ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ประยุทธ์แก้ผ้ากระจูจะเป็นแบบไหน
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าสมองมันไม่มี
มันปล้นพวกเราและก็เอาปืนมากดไว้
มันปล้นพวกเราแล้วก็เอาปืนมากดไว้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
สิทธิคนไทยขนาดแซนด์วิชยังกินไม่ได้
มันปล้นเรา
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 Get out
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 คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
คนยากคนจนต้องสู้ดิ้นรนอย่างคนแค้น
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ทหารตอบแทนเอาเงินไปซื้ออาวุธสงคราม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
ปัญหาราคายางเขาแก้ยังไงคุณรู้ไหม
มันพูดได้ไงให้เอาไปขายที่ดาวอังคาร
มันพูดได้ไงให้เอาไปขายที่ดาวอังคาร
ปัญญาอ่อน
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 Get out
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 เขาให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายก
เขาให้สวสองร้อยห้าสิบเลือกนายก
ต้องเล่นสกปรกเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้
ต้องเล่นสกปรกเพราะเอาชนะดีๆไม่ได้
เขียนรัฐธรรมนูญแบบปนกัน